เอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบกับผมชาโดคุงอีกแล้วนะฮะ อยู่ในเกม Hero เอ่อ Hero Glory นะครับ First Blood นะฮะ ก็อยู่ใน Hero เตี๋ยวก๊กนะครับ ตอนนี้เป็น โอ บี ที แล้วสำหรับเกมนี้นะครับ เป็นตั้งแต่วันพฤหัส
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ที่สิบสี่ นะครับที่ผ่านมานะฮะ เปิด โอ บี ที นะครับ ตอน สิบโมงนะฮะ จำได้ดีนะครับ ที่ผมไม่ได้เล่น ผมมาเล่นวันที่ สิบห้า นะครับเนื่องจากว่า
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
เน็ตมันอัปเดต ช้านะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ Wi-Fi แล้วนะครับ เนื่องจากโดนตัด นะครับ ยังไม่ได้จ่ายนะครับ เดี๋ยวจะจ่ายเร็วๆนี้แหละนะฮะ รอก่อนนะครับ ใครที่
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว
อยากให้อัพคลิปเร็วๆนะครับก็รอก่อน
ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
นะฮะ รอ Wi-Fi มาก่อน อุ้ย อื้อหือ เจ็บนะน่ะ โดนอีกที
กรอบคือชีวิตข้า แผ่นดินจงเจริญ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สาปแช่งพวกเจ้า
เออ กูสาบแช่งไว้เลยสัตว์ เลดเกมมาเจอกัน กูมีลิปโป้ กลัวอะไร ลิปโป้ขอผิวๆหน่อย ลิปโป้ขอผิวๆหน่อย นะฮะ เตี๋ยวโก๊ก
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
เออมันจะ มัน มันจะเอา มันจะเอา อืม
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน อย่าเพิ่งนะ แล้วมาฟาร์มอะไรฝั่งเขาเนี่ย แต่ก๊กนี่เป็นตัวค่อนข้างที่
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ตามตามคนอื่นทันนะครับ เพราะว่า passive ของ skill แรกนะครับ ก็คือไอ้ skill ร่างเซียนนะครับ ก็จะมีความสามารถนะครับในการ ทุกๆครั้งนะครับ ที่ไม่ ที่ไม่ได้โจมตี ไม่ได้ถูกโจมตีนะครับ ก็คือออกจากการต่อสู้แล้วนะครับ ก็จะทำให้ชาร์จนะครับ วิ่งทุกๆห้าวินะครับ จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
แต่ต้องไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้นะ ก็คือ อ่า เราไล่อย่างเงี้ย เราไล่ไม่ทันเงี้ย ห้าวินะครับ มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกๆห้าวิเลย ก็เป็นตัวค่อนข้างเกรียนนะครับ
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
ถามว่าผมได้มาได้ไง <laughs> มันคือดวง ดวงดีแต่เช้าเลยนะครับ ตื่นเช้ามากำลังงัวเงีย แปรงฟันเสร็จก็มาเล่นนะครับ พอเล่นปุ๊บ
เกราะคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
ก็ อัปเกรดอะไรตามปกติแล้ว แล้วก็
ข้าขอ
ตายแล้ว
ดูดู นะครับ ก็อัปเกรดอะไรตามปกติแล้วก็มาสุ่มนะฮะ
สาป
พอสุ่มเนี่ยมันจะมีสุ่มรายวันนะครับ ฟรีนะครับ ก็หนึ่งครั้งแน่นอนนะฮะ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นคลองแทน
เปิดปุ๊บเจอหน้าขึ้นมาฟุบปื๊ดตัวลอยขึ้นมา ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าครามขึ้นครองแทน อย่างเงี้ย แล้วก็เอออึ้งครับ
เดินตามโชคชะตา
เออ อุ้ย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 
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
มึงมึงอะไรมึง
ข้าขอ
ตาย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 
สาปแช่งพวกเจ้า
ตาย ตาย อื้อหือ
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
ผู้บัญชาการฝ่ายศัตรูตายแล้ว
แหมทำไมตอนแคสทีไรนี่บอกเลย ไอเกมมันจะไม่เป็นใจนะครับ อืม ขอฟาร์มก่อนดิเพื่อน รีบหรือ คลิปหน้าอาจจะมาเล่นเคาทูนะครับ ค่อนข้างชอบ
เกราะคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
อืม เฮ้อ เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า เน็ตแม่งงี่เง่าจังวะเน็ต
เดินตามโชคชะตาแผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
อืม
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน
ฟ้าหลามขึ้นครองแทน
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
มาดิ
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
แลกป้อมมาล่ะ แลกป้อมได้ แลกป้อมได้
หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูกทำลาย หอคอยยิงฝ่ายศัตรูได้ถูกทำลาย
เดินตามโชคชะตา
วิ่งตามวิ่งตาม
แผนการใหญ่
ชาการฝ่าย
วิ่งตาม
ต้องสำเร็จ
ศัตรูตายแล้ว
มันวิ่งเร็วอยู่แล้ว ไม่เชื่อ อื้อหือมันกดสเปลวิ่ง มันกด ปาล่าปาล่า
เช่นนี้
โอ้โหวิ่งตามก็ทัน เราวิ่งเร็วอยู่แล้วกลัวอะไร ห้าวิ
เกราะคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
แห่งความเกลียด อืม
ฟ้าคราม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟ้าอารามขึ้นครองแทนสาปแช่งพวกเจ้า
ตายแล้ว
นี่คือความนิ่งของเพื่อนเมื่อเห็นเราตาย ลิโป้กูไม่สนกูฟาร์ม อื้อหือเป็นอะไรที่รักเพื่อนมากนะครับ นี่คือ
เดินตามโชค
ขุนศึก
บัญชาการฝ่าย
ชะตา
<laughs> นี่คือขุนพล
เราตายแล้ว
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
อันดับหนึ่งนะฮะที่หนึ่งในใต้ล่านะครับ นั่นไปแล้ว โดน double kill นะฮะ
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
โอ้อีกสิบสองแต้มแล้วก็แพ้แล้วอะ ฝั่งนั้นหยิบม้าเฉียว ไม่แน่ใจว่าม้าเฉียว
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
ที่เขาเล่นอยู่เป็นม้าเฉียวที่เปิดฟรีหรือเปล่า
หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูกทำลาย
หรือว่ายังไง
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน
บอกแล้วเราไม่ซีเรียสเราแลกป้อมได้
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
เริ่มมีบทแล้ว เริ่มมีบทแล้ว
หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูก
เกราะคือชีวิตข้า
เราไม่ซีเรียส
ทำลายหอคอย
แผ่นดิน
เราแลกป้อมได้
ยิงฝ่ายศัตรูค่ายทหารฝ่ายเราได้รับการค่ายทหารฝ่ายเราได้รับการโจมตี
จงเจริญ
ขุนพลฝ่ายศัตรูได้ส่งทหารเหนือชั้น ฐานทัพฝ่ายเราได้รับการโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยกูจะแลกป้อมไม่ได้แลกฐานสัตว์
เดินตามโชคชะตา แผนการใหญ่ต้องสำเร็จทำไมเป็นเช่นนี้
อืม
ฐานทัพฝ่ายเราได้รับการโจมตี
ไปไหนมานี่ ไปไหนกวนอู ไปก่อน
เกราะคือชีวิตข้าแผ่นดินจงเจริญ
ที่ที่เขาไล่เราไปเล่นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกไปเล่นคนเดียวไป คือเราหรือเปล่า
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้วฟ้าอารามขึ้นครองแทน
เออชิบหาย
ศิษย์ทั้งหมดฟังคำสั่ง
<laughs> โอ้หัวร้อน แค่นี้ต้องด่าเรา ก็เราไปเอาป้อมให้อ่ะ อะไรวะ
ฟ้าครามสิ้นสุดแล้ว ฟ้าอารามขึ้นครองแทน
อุตส่าห์ไปเล่นป้อมมันให้อ่ะ หรือว่าจะให้ หรือว่าคุณพี่คุณคุณจะเอาไปพุ่งเข้าป้อมแล้วไปลอยครับแบบ damage หนึ่ง damage หนึ่งเงี้ยเหรอ เรามีจังหวะเราก็ต้องเอาป้อมเปล่า
เดินตามโชคชะตา
อย่าซีเรียสดิเรื่องตายอ่ะจริงๆอ่ะ
แผนการใหญ่ต้องสำเร็จ
เราเสียไปสิบเอ็ดแต้มเกมยังไม่จบแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ตีตื้นกลับมาได้ ก็ ก็ก็รู้ไงก็เชื่อใจทีมไงเลยให้ทีมกันน่ะเข้าใจป่ะ
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
คือชีวิตข้า แผ่นดิน
เออเปิดเปิดไมค์
ฐานทัพฝ่ายเรา
จงเจริญ
ได้ด่าแม่งแล้ว
ได้รับการโจมตี
เพราะเชื่อใจทีมไงแต่ทีมเล่นอย่างเงี้ยทีมมาด่าผมเนี่ย
ลายการของเราตายแล้ว
สาบแช่ง
หอคอยยิงฝ่ายเราได้รับการโจมตี
โอ้ย
หอคอยยิงฝ่ายเราได้ถูกทำลาย
ไม่น่าเชื่อใจทีมเลยความเชื่อใจทีมนะครับทำให้เราโดนด่า ช่างมัน นะครับ ความเชื่อใจทีมไม่